แต่ว่าตอนนี้เราไปดูอาการบาดเจ็บของทหารของเรากันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันค่ะ เพื่อนทหารเองก็มีการโพสต์คลิปนะคะ บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ได้ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารไทยเราเนี่ย น้อยลงเลยแต่กลับฮึกเหิมมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราไปดูอาการบาดเจ็บก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะคะ วันนี้มีการนำตัวจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์นะคะ เข้าห้องผ่าตัดรอบที่สองค่ะ หลังจากที่มีอาการติดเชื้อที่บาดแผลจากการระเบิดที่ข้อเท้าขาขวาขาดนะคะ ยืนยันด้วยนะคะ บอกว่าตอนนี้จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ยังมีกำลังใจดีค่ะ
อา
ในการนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายชำนาญชื่นตานะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานนำไปมอบให้ทหารทั้งสี่นายที่ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับทางด้านขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ ก็ได้มีการนำกระเช้าผลไม้ แล้วก็เงินบำรุงขวัญมามอบให้กับจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์และพลทหารอีกสามนายที่ได้รับบาดเจ็บด้วย ซึ่งช่วงเย็นวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางมาเยี่ยมกำลังพลทั้งสี่นายด้วยค่ะ
อืมเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ คุณพ่อของจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์นะคะ ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ บอกว่าเคยคุยกับลูกก่อนหน้านี้ ลูกยืนยันว่ามันเป็นระเบิดใหม่ด้วย เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเคยกู้ไปหมดแล้วแล้วเคยมีถึงขั้นที่ว่าลาดตระเวนไปปุ๊บไปเจอกำลังนั่งฝังอยู่ก็มีเหมือนกัน
อื ม ค่ะ โอ้โฮ
นี่คือคุณพ่อเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยหลังจากที่ทราบข่าวก็คือไปที่โรงพยาบาลทันทีเลยนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมมาดูจ่าแม็กค่ะเพื่อนของจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์นะคะ ปรากฏว่ามีการโพสต์คลิประบายความคับแค้นใจนะคะ หลังจากที่เพื่อนได้เหยียบกับระเบิดเสียขาไปนะคะ คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
สิ่งที่ผมเจ็บใจที่สุดนะครับ คือเพื่อนผมเองนะครับเรียนมาด้วยกัน สำหรับผมนี่ผมแค้นมากเลยนะครับแค้นมาก มันไม่ได้ทำให้เราขวัญเสียขวัญตกแต่อย่างใดนะครับมันยิ่งทำให้หน้าเหนียวนี่ฮึกเหิม แค้นมากนะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ให้แกกลับมาให้ไวนะครับกลับมาให้ไวมีจิตใจที่เข้มแข็ง รวมทั้งให้กำลังใจครอบครัวแกด้วยนะครับ เพื่อนนะครับคนที่ไปรับเขาพูดนะครับเขาเห็นหน้าตาแกเนี่ยไม่ได้มีเสียใจไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้อะไรนะครับ หน้าตายังห้าวหาญเหมือนเดิม เมื่อไปถึงโรงพยาบาลนะครับเพื่อนเอ่ยปากมาว่ากูจบภารกิจแล้วใช่ไหม ได้ยินแล้วรู้สึกมัน เจ็บใจมากเลยนะครับ หน้าแนวก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับสู้ต่อไป ทุกพื้นที่ก็คือบ้านของเรา ต้องเคลียร์ให้สะอาด ขอบคุณมากๆครับ
เนี่ยค่ะจ่าแม็กนะคะบอกว่าแค้นมากที่ทหารกัมพูชาทำแบบนี้ค่ะแล้วก็บอกเลยนะคะบอกว่าตอนนี้แนวหน้าพร้อมมากแค่รอเวลาเอาคืนทหารไม่เสียขวัญนะคะมีแต่ยิ่งฮึกเหิมถึงแม้ว่าเพื่อนทหารเสียขาไปอีกหนึ่งคนก็ตามนะคะแต่แนวหน้าจะยืนหยัดรักษาแผ่นดินเพื่อประชาชนคนไทยต่อไปค่ะช่วงท้ายนะคะจ่าแม็กเล่าด้วยนะคะบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียวแววตามีแต่ความห้าวหาญเพียงแต่มีความเสียใจนะคะที่ภารกิจของเขาเนี่ยได้จบลงแล้วค่ะ
อืม